แสงกำลังได้ รายการเก็บวิดีโอไว้พอสนุก พี่จำ มุมมุมชั้นสองสวยมาแล้ว
มันก็ชมตัวเองได้ด้วยเว้ย
อาทิตย์ที่ทำงานนั้นเครียดที่ไทย ไม่ได้
ไปอยู่นี่เสียปีนี้เขาได้แต่เขาได้รู้จักได้ เขาบอกได้แต่เล็กมาบ้านเรา
อ๋อหลังเราใช่ไหมอ๋อช่องช่องผีกัน
ครับ
อ๋อ
ก็บอกข้างปีว่าเจอ
อ๋อตรงนี้เราใต้อ๋อเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวก็ปิดเวท
ไปหมดเลยขึ้นมามันมาเดินได้ได้ได้เลย
พี่คิดครับ ครับ ทานอันนี้โชว์ให้ดูหน่อยตอนตอนทานที่พี่โชว์กล้องก่อนนะ
คือ เริ่มที่นี่เริ่มสร้างมาตั้งแต่ ประมาณสี่สี่ห้าปีที่แล้วค่ะ เจ้าของเขามาสร้าง ตอนแรกก็คือจะสร้างเป็นบ้านพักตากอากาศ ก็มาปรับพื้นที่ไปเรื่อยๆ ดูภูมิทัศน์แล้ว มันก็ สร้างไปเรื่อยๆค่ะ สร้างเพิ่มทีละหลังเป็นโซนบ้านไม้ไผ่ บ้านแก้ว ตอนนี้ก็เพิ่มเป็นหกหลังค่ะ เป็น เป็นแบบ สงบ แบบแบบแบบธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติแบบสงบเป็นแบบเรียบง่าย สไตล์แบบอยู่กับออกไป พบปะแบบชาวบ้านได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็น
มีความเป็นส่วน
เป็นส่วนตัวมีความเป็นส่วนตัวค่ะ
ติดริมทะเล
ติดริมทะเลค่ะ บรรยากาศริมทะเล มีโซนโซนบ้านไม้ไผ่ แล้วก็โซนโซนเนี้ยค่ะ ก็คือจะติดโซนติดริมทะเล สี่หลัง แล้วก็ขยับไปนิดนึง แล้วก็จะเป็นบ้านบนภูเขาอีกที่หนึ่งค่ะ ชื่อบ้านล้านดาว ค่ะ ชื่อบ้านล้านดาวก็จะเป็นวิวภูเขาเป็นวิวมุมสูงมุม วิวมุมทะเลมุมสูงค่ะเป็นบนภูเขา โซนแคมปิ้งโซนแคมปิ้งด้วยค่ะ ลูกค้าสามารถนำ เต็นท์นำอุปกรณ์มาแคมปิ้งได้ค่ะ มีมีอาหารมีอาหารค่ะ มีเครื่องดื่มเป็นแนวเป็น คาเฟ่ แล้วก็อาหารก็คือเป็นมีอาหารมี signature ของที่นี่ก็คือเป็นหมึกผัดดำ แล้วก็วัตถุดิบจากที่นี่ก็เป็นวัตถุดิบจาก ชาวบ้าน ชาวประมงแถวนี้ค่ะ ในพื้นที่ใช่ค่ะ ของของทะเลสดในพื้นที่เมนูส่วนอ่าที่ที่ลูกค้าสั่งบ่อยก็เป็นจะเป็นแกงกะทิปูดำหน่อไม้ดองหลนปูค่ะ แล้วก็เป็น กุ้งผัดกะปิสตอ ค่ะ ที่เป็น signature ของที่นี่ อาหารราคาเริ่มต้นก็มีตั้งแต่อาหารจานเดียวเป็นกับข้าวตั้งแต่ราคา หกสิบบาท ค่ะ ก็จะเป็นขยับไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็คืออยู่ที่ ขนาด ปริมาณค่ะ แล้วก็จะมีจะมี จัดประชุมจัดเลี้ยงสัมมนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รับจัดเลี้ยงและรับจัดประชุม ค่ะ ก็เป็นเป็นกาแฟเป็นเราใช้กาแฟสดค่ะ กับมัทฉะ มีกาแฟกับมัทฉะแล้วก็มีก็เป็นน้ำผลไม้ปั่น ค่ะ ห้องพักเริ่มต้นที่หนึ่งพันบาทค่ะ อ่าเบอร์โทรเบอร์โทรศัพท์ศูนย์เก้าสี่สี่เก้าสามเก้าหนึ่งห้าห้าเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ ค่ะ แล้วก็ WhatsApp ก็ได้ แล้วก็ Facebook Facebook Sunrise Beach Camping เพจ Sunrise Beach Camping ค่ะ TikTok ก็ได้ค่ะ TikTok Sunrise Beach Camping เหมือนกันค่ะ ก็อยากให้มาสัมผัสกับ ธรรมชาติที่นี่ค่ะ ทะเลที่ อากาศดี ลมลมทะเล คือมีมีโอโซนที่ที่ดีที่สุดอะค่ะ ตรงนี้เป็นโอโซนที่ว่า ทำให้ส่วนมากก็คือคนที่มีสุขภาพไม่แข็งแรงนะคะ สามารถมาบำบัดได้ เรามีห้องอบสมุนไพรอบซาวน่าด้วยค่ะ บริการลูกค้า ค่ะ ที่นี่ก็มีมีลูกค้าสามารถพายเรือคายักพายเรือ paddle board ได้ค่ะ ปลูกหญ้าทะเล ปลูกป่าโกงกางค่ะ แล้วก็โซน ตรงหน้าบ้านของเรานี่ก็คือยังมีความอุดมสมบูรณ์ของของ สัตว์ทะเลอาหารทะเลค่ะ สามารถตกปลาได้ตกหมึกได้ตกกุ้งได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีรถ เอ จี วี ให้ขับ ค่ะ แล้วก็ลูกค้าก็สามารถ จองจองเรือออกไป ดูธรรมชาติตรงโซน โซนสิเกาโซนเป็นอ่าวบุญคงเกาะผี เกาะต่างๆรอบๆตรงนี้ค่ะ ก็มีบริการห้องน้ำไฟ ค่ะ แล้วก็เหมือนถ้าลูกค้าต้องการอุปกรณ์ปิ้งย่างเราก็มีให้ค่ะ
อืม
ค่ะ
โอเค